มาถึงช่วงสุดท้ายของ Morning Voice ในวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามีผู้มาร่วมรายการเพิ่มกับเราอีกสองท่านนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของทางตลาดน้ำสี่ภาคนะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับรางวัล The Best Tourism Attraction ค่ะที่เราได้มีการนำเสนอข่าวกันไปในช่วงแรกนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความสำเร็จในครั้งนี้ว่าเหตุผลที่ได้รับเลือกเพราะอะไรแล้วก็ความรู้สึกของเขาและการรักษามาตรฐานแบบนี้เขาจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์คุณพงษ์พานิชและคุณอิสราพรสินสุวรรณฉัตรค่ะทั้งสองท่านนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมรางวัลนี้ท่านได้แต่ใดมานะฮะ
นะต้องใช้คำนี้เลยนะ
<laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะฮะ เพราะว่าเป็นรางวัลที่เอ่อได้รับการโหวตจากนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ
อืม โดยปกติอยากรู้เหมือนกันว่าตลาดน้ำของเรานี่ชาวจีนเยอะไหม
เออครับ ครับ
เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
เยอะมากเลยเป็นมา
อืม
ใช่
รถทัวร์กันใช่ไหมคะ
ถูก
ใช่
ส่วนใหญ่
ต้องค่ะ
คือเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเลยครับ
ครับ
ใช่ไหม
ที่เดิน
เขาชื่นชอบอะไร
อันดับหนึ่งที่มา
ทางเข้ามา
มีการสอบถามพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวจีนไหมครับ ก่อนหน้านี้ว่าเขาชื่นชอบอะไรในตลาดน้ำสี่ภาคบ้านเรา
นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยจะชอบกินชอบช้อปปิ้งแล้วก็ที่มา
ครับ
อืม
ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาเลยคือชอบนั่งเรือพาย
อ๋
โอ
บรรยากาศความ
ก็คือ
้
เป็นไทย
อ
จะมี
คือ
โอ้
กิจกรรม
ที่พัทยาจะมี
อืม
อะไร
ที่ตลาดน้ำสี่ภาคที่เดียวที่มาแล้วจะได้นั่งเรือพาย
ครับ
โอเค
อ๋
อ
จัดไปถ้าเกิดว่าใคื
อ
ม
รอยากจะดึงลูกค้ากลุ่มนี้นะ
อืม
ต้องต้องมีแบบมีตีรันฟันแทงกันบ้างในตลาดนะ <laughs> ต้องพายเรือได้นะ
อืม
อืม
ก็นอกจากทะเลของเราแล้วเนี่ยที่แบบ
ครับ
ค่ะ
คนจะเล่นสปีดโบ๊ทซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็
อืม
ค่ะ
เรือเจ็ตแต่ถ้าเกิดแบบอยากจะสนุกสนานชิลๆก็คือต้องพายเรือที่ตลาดน้ำนี่แหละ
อืม ใช
อืม
นะคะ
ค่รับ
ค่ะอืม
แล้วรางวัล The Best of Thailand Award Vote by Chinese Tourism เนี่ยนะคะเป็นรางวัลที่มันเกี่ยวกับอะไรหมายถึงความเกี่ยวข้องของรางวัลนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างอะคะ
จริงๆ รางวัล The Best of Thailand Award Vote Vote by Chinese Tourist เนี่ยเป็นโครงการของททท
ครับ
อืม
ที่จัดขึ้นก็อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือทางทททเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์
อืม ครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวของประเทศไทย
ครับ
ผ่าน
อืม
โดยสร้างการรับรู้ผ่านทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ่าฮะ
แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีบริษัท
ครับ
Sina Corporation เนี่ยซึ่งเป็น
อืม
อืม
ผู้ให้บริการเว็บไซต์ออนไลน์รายใหญ่ที่มีสมาชิกมากกว่า
ครับ
หกร้อย ล้านคน
อ่า
อ
อืมก็คือเว็บไซต์
ืม
เวยโป .com อาจอาจจะเอา
เวยโป
อ๋ออ่า
เสียงผิดนะคะ
เออเออแต่แต่ดังนะเว็บนี้เขาดัง
อ่าครับไม่เป็นไร
ดัง
ครับ
นะมา
ดังค่ะ
ใช่ครับ
คู่ขี้สูสีกับอะไร
อืม
Trip Advisor อ่า
ประมาณนั
เออ
เขาจะมาแบบ
้น
ครับ ครับครับ
นี้เลยนะ
ค่ะก็คือรางวัลที่เราได้เนี่ยจะเป็นรางวัลของที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเขาโหวต
ค่ะ
ครับ
ให้
ครับ
ก็คือสมาชิกในเว็บไซต์เนี่ยจะมีมากกว่า
อืม
หกร้อย ล้านคนซึ่ง
ครับ
อืม
หนึ่งเสียงโหวตเนี่ยจะได้มาจากหนึ่ง ไอ พี address เท่านั้น
อ๋อครับ
คือคนที่เป็นคนโหวตเนี่ยจะต้องมี
อืม
ไอพี address ต้องเป็นชาวจีนแล้วต้องมีรหัสส่วนตัวว่า
เป็นชาวจีน ใช่
อ่า
ถูก
งั้น
ฮะ
ต้องถูก
ใช่ครับ
ครับ
ต้องค่ะ
เหมือนคน
ครับ
ถูกต้อง
ที่แบบมีอีเมลมีอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นต้อง
สามารถยืนยันตัวตนได้
ของตัวเอง
ใช่แล้วเราต้อง
เลยครับ
เออ
ไปต้องไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นลงทะเบียนเป็นสมาชิกของ
ลงทะเบียน เป็นสมาชิก
อ๋อ
เว็บไซต์เขาด้วย
โอ้อันนี้
อืม
อื
ถือว่า
มันมันขั้น
ม
ถือว่า
เข้มข้นนะ
เอ่อ ได้ได้รับความ
มาก
เออ
นิยมแบบเอ่อ
ใช่
เจ้าตัวจริงๆ
ค่ะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การแบบว่า
ชื่นชอบ เออ
เล่นเหวี่ยงแหไปหรือว่าคนที่จะมารับจ้างโหวตมันไม่ใช่ไง
อ่าใช่ใช่ อ่าอ่าใช่ครับใช่ครับครับ
ประมาณนั้นค่ะ
อืมนะ
ครับแล้ว
อืม
คุณ
ทางคุณชินล่ะครับทางตลาดน้ำสีภาคพอได้รับทราบแบบนี้เป็นไงบ้างครับพอรู้ว่า
ครับ
วันวันแรกที่เขาติดต่อ
เออวันแรก
วัน
เรามา
ติดต่อใครใคร
แรกที่ได้
เออ
ติดต่อมาครับ
ทางทททค่ะ
อ่าใช่
ทางทท
ใช่
ใช่ครับ
ทใช่ไหมอ่าเป็นไง
ทางทททตอนแรกคือเขาเขาส่งจดหมายมาก่อนว่า
อืม
อืม
เราเนี่ยได้รับการคัดเลือกตอนแรกเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นเป็น shopping area
ครับ
ใช่
หนึ่งใน
ที่
ครับเป็น
สิบก่อน
หนึ่งในสิบที่เขาโหวตให้
เป็น top สิบใช่
อ๋อติด top สิบ
ใช
อืม
ก่อน่อ่า
ติด top สิบ
ใช่
ครับ
ก่อนแล้วก็รู้อีกครั้งหนึ่งก็คือติด top สิบของ Best
Best
Tourist
อืม
Attraction
Attraction
อ
ครับ
อืมื
ม
เป็นเป็นหนึ่งเดียวมา
ก็
Best Attraction
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเป็นหนึ่งเดียว
อืมแล้วแล้ว
คือ
อืม
สิบ top สิบเนี่ยตอนแรกเขาเขาบอกเราสองชั้นเลยไหมหรือว่าเขาบอกทีละรางวัล
คือตอนแรกที่ที่ได้จดหมายจากทางทททมาเนี่ยเขาบอกแค่ว่าเราติด top สิบ
อ่
ใช่ใช่
แล้ว
า
ครับ top สิบ
ให้ทางผู้บริหารเราเนี่ยไปร่วมงานเพื่อที่จะรับใบประกาศแต่เขาอะ
อ่า
อ๋อ
จะมีการประกาศผลในวันนั้นเลย
อ๋อให้ตื่นเต้น
อุบอุบไว้
ใช่
ให้ตื่น
ก่อน
ใช่ถูกต้องค่ะจะประกาศ
เต้นเออเหมือนเหมือน
เข้าใจละ
ผลในนั้น
การแจกรางวัลในพวกแม่ขลาสุพรรณหงส์
สุพรรณหงส์
<laughs> ประมาณนั้นค่ะแล้วก็
อืมนะ
ครับ
เขาจะมีการถ่ายทอดสด
อืม
ผ่านทางเว็บไซต์ เว็บ ดอท คอม ด้วย
อ๋
ครับครับอืม
อืมก็คือสามารถดูออนไลน์กัน
อนะ
อ่
ได้
ค่ะแล้วหลังจาก
า
อืม
นี้ล่ะจะทำยังไงกันต่อไป
คุณภาพรักษาคุณภาพ
ก็
โอ้
ไว้
ทาง
ย
อย่างไร
คือหลังจากที่ได้รับมาแล้วอะครับ
ครับ
อืม
ความรู้สึกก็แรกๆก็จะ
อืม
ตื่นเต้นมาก
เอ่อรู้สึกเป็นเกียรตินะแล้วก็ภูมิใจ
ภูมิใจ
อืม
ดีใจมากนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะโครงการนี้เป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นแล้วก็รางวัลที่ได้รับมาเป็นรางวัลเป็นรางวัลแรกของ
ครับ อืม
อืม
อ่าสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมด้วยเรียกได้
ครับ
อืม
ว่าสร้างชื่อเสียงให้องค์กร
เป็น
เออ
แล้วก็
รางวัล
อืม
ครับ
รวมถึงเมืองพัทยาด้วย
แรกของประเทศไทยเลยเพราะปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก
อ๋อโอ
เออใช่ใช่โดย่
ใช้
ครับ
นัก
ค่ะ
ครับ
ท่องเที่ยวคือกลุ่มของนักท่องเที่ยว
อืม
อืมอืมอืม
จีนโดยเฉพาะเ
ใช่
ครับ
ขาจัดขึ้นครั้งแรกแล้วก็มา
ค่ะ
อืม
จัดที่เมืองไทยเขาโหวตให้
ใช่
ครับ
เมืองไทยเออ
ใช่
จริงๆก็มีหลายพื้นที่นะ
แบบคือเรื่องของเรื่องคือคนจีนนี่รัก
จริงๆใช่
ใช่ไหม
เมืองไทยมาก
ถูกต้อง
หลายพื้นที่นะ
เลยนะ
คือ
เชียงใหม่อะไรต่อมิไรก็มีนัก
ใช่
เออ
ท่องเที่ยวชาวจีนก็ไป
คือรางวัล
ใช
กันเยอะ
ทั้งหมดเนี่ยจะมี
่
ใช่ครับ
จะถูกแบ่งออกเป็นสิบเจ็ดประเภท
ใช่
ครับ
ก็คือมีอย่างเช่นว่าเป็น
โรงแรม
โรงแรมโรงพยาบาล
อืม ครับ
ที่พักอืม
รีสอร์ทสปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสถานที่ท่อง
อืมอืม
อืม
เที่ยว
ครับ
อืม
อาหารผลไม้
ค่ะ
อืม
ใช่แต่ของเราที่ติดก็คือจะติดสองประเภทเน้องจินก็จะเป็นอ่าสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม
ครับ แล้ว
อืม
กับ
ก็แหล่งช้อปปิ้ง
สถานที่ช้อปปิ้งยอดนิยม
อ๋
อ๋
ครับ
ใช
อ่
อครับนี่อย่างในภาพนี่
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเรือพาย
โหแล้วคนพายนี่แต่งชุดแบบทหารเลยนะเนี่ย
พี่เข้าใจว่า
พันท้าย
ใช่พันท้าย
พันท้ายนรสิงห์
นรสิงห์ถูก
นรสิงห์
ไหม
ต้องถูกต้อง
นี่คือพันท้ายเขาอยู่ท้ายไง
<laughs> ใช
เออ
พระเจ้าแต่แต่ดีพระเจ้าเสือไม่อยู่
่
เออ
นะคะ
เออ
คือนอกนอกนอกจากเรือพายแล้วเรายังมีเรือสะเทินน้ำสะเทิน
คือพันท้ายนรสิงห์ ค่ะ
ใช
บกที่
่
อะไรอ่ะอ๋อลำนั้นใช่ไหม
สามารถ ที่สามารถล่องใช่ใช่ลำใหญ่
ใช่ลำที่เอาไปร่วมพาเหรดบ่อยๆถูก
ลำที่ไปโชว์เวลาแบบสีสันตะวัน
ๆใช่ครับ
ต้อง
ออกหรือว่าจะ
ถูก
อืม
เป็นอะไรต่างๆนี่จะ
ต้อง ใช
ใช่
ต้องเห็นเรือ่ลำนั้น
ค่ะ
อันนั้นคือจะ
ถูกต้อง
อืม
เป็นอ่ากิมมิกเลยจะเป็น
ใช่
ครับ
ใช่จะเป็น
ไฮไลท์ของ
เป็นพระเอก
จุดเด่นใน
ที่นี่
ของ
ของพัทยา
เนาะเป็น
เรา
เออ
พระเอกนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เห็นบอกว่ามีการขยายด้วยนี่
พันท้ายนรสิงห์มีกี่นายเนี่ย
พันท้ายนรสิงห์โอ้ยยี่สิบกว่ามากกว่ายี่สิบคนใช่ใช่ค่ะ
กี่นาย อ๋อเหรอมากกว่ายี่สิบคนเลยเหรอโอ้ย
เออ
ค่ะ
ไม่เรือหลายลำไง
งี้เขาต้อง ใช่เขาต้องพาย
เรือหลายลำ
เออครับ
เรือเก่ง
ถูกต้อง
ครับ
ด้วยนะ
พายเรือเก่ง
ครับ เห็นบอกว่าขยายพื้นที่ออกไปด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ตอน
ขยายออกไป
ใช่
ตอน
มีมีอะไรบ้างครับที่ขยายส่วนที่ขยายไปอะฮะ
ส่วนที่ขยายไปส่วนเฟสสองนี่จะเป็นอ่า
ครับ
เราจะสร้างอาคารไม้เนาะแต่เป็นแต่
ครับ
ใช่
แต่ไม่ใช่อาคารไม้โบราณเหมือนเหมือนเหมือนอ่าเฟส
อืม
ตึกแรกอาคารแรก
แรกใช่
ครับครับ
อืม
ก็จะเป็นอาคารไม้สไตล์ modern modern นิดนึงค่ะแล้ว
ลายโมเดิร์นนะครับ
อืมครับ
ก็ จะมีของฝากของที่ระลึกเหมือน
อืม
อืม
เดิม
ใช่
ครับ
แต่จะไม่แยกตามภาคละเพราะเราแยก
อืม
อ๋อ
ตามภาคมาด้านหน้าแล้ว
อ่าครับ
ใช
ส่วนอีก
ครับ
่
ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นอ่าศูนย์อาหารนานาชาติ
คล้ายๆเกาะลันตาป่ะคืออันนี้เคย
อ๋อ
อืม
เคยเห็นเคยเห็นอะนะคะเป็นร้านอาหารที่แถวแถวสุวรรณภูมิมีอยู่ที่หนึ่งชื่อเกาะลันตาโอ้โหเข้าไปแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นตาตื่นใจมากใหญ่มาก
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นโซนเปิดใหม่ อืม
อืม
แต่คือเขาไม่มีเรือพายไง
อืม
อืม
มันต่างจากตลาดน้ำตรงนี้แหละนะแล้ว
<laughs> ใช่
เอ๊ะ
ไม่มีแหล่งช้อปปิ้งอัน
ค่ะ
เห็นบอกว่ามี
นี้เขามีครบ
มีนักท่องเที่ยวมีอ่าทางบริษัทหนังมาถ่ายทำที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่
ใช่
ค่ะ
ทำให้ผลพวงของนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเขาเดินทางมาที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะอ่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
าครับ
อืมหนังเรื่องอะไรอะคะ
เมื่อห้าปีก่อนแล้วนะคะชื่อ
ห้าปีก่อน
อ๋อ
โกลาลาโกค่ะ
โกลาล่าโก
โกลาลาโ
ถูก
ใช่ไหม
กเออ
ต้องคือ
เออ
อ่าหนังพล็อตเรื่องของโกลาลาโกเนี่ยคือนางเอกอ่ะเขาจะมาอธิษฐานที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม ครับ
อยู่ที่ด้านหลัง
แล้วแล้วมีจริงใช่ไหมคะ
มีจริงค่ะก็คือแต่จริงๆอะ
เหรอ
ใช่ครับ
เขาเขานางเอกเขาจะเอานามบัตรของพระเอกเนาะไปแขวนที่ต้นโพแล้วไปแขวนที่ต้นโพแล้วก็อธิษฐานมันเหมือนกับว่าให้ให้ขอให้เขาได้เจอกันประมาณ
ครับ
อ๋ออ๋อ
นี้แ
อืม
แล้วแล้วแล้วเขารู้จักกับคนในนามบัตรนะ
ล้วสุดท้าย รู้จักค่ะรู้จัก
รู้จักก็คือ
อ๋อเหมือนหลงรัก
อืม
เหมือนเหมือน
อะไรอย่างงี้
เออประมาณนั้น
เหมือนคบกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วหายหายไป
ปิงปิงกัน
ใช่ใช่
อะไรอย่าง
ประมาณ
ครับ
งี้ช่วยกลับมาทีเถิด
นี้ค่ะ ประมาณนี้
เอาใครแฟนหายก็ไปนะคะต้นโพที่ตลาดน้ำนะคะ
<laughs>
ของเรายังมีกุญแจแห่งความรักด้วยนะครับ
อ่
อ๋อเหรอใช
คอนเซปต์ก็จะเหมือนเกาหลี่เลยมี
า ครับ
อ๋อ
คู่รักไปคล้องกุญแจอะไรเงี้ย
แต่ไม่ต้องไปถึงเกาหลี
ที่ไหนอะ สถานที่ตรงไหนที่ว่าคล้อง
ที่เราขยาย
ตใช่
กุญแจที่ที่
ขยายไปใหม่ใช
ครับตรงในเฟสสองนะครับ
อ๋อ
่ค่ะ
ที่
แล้วก็ต้องมีความแข็งแรงกันสักเล็กน้อย
ก็จะไปอยู่ฝั่งจะไปอยู่ฝั่งแถว
มากมากค่ะ
เฟสสอง
เรียบทางรถไฟ
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
อ่า
เรียบทาง
เพราะ
ครับ
รถไฟ
ถ้าเกิดว่าสถานที่ที่จะคล้องกุญแจไม่แข็งแรงพออาจจะเป็นอย่างที่เกาหลีได้
ครับครับ
ฝรั่งเศส
อ๋อ
หรือฝรั่งเศส
<laughs> ใช่
ฝรั่งเศส
ใช่ไหมที่
ใช่
ฝรั่งเศส
เขาบอกว่า
จะรื้อแล้ว
ไม่ต้องมาแล้ว
<laughs> ค่ะ
มัน
คืออันนี้ไม่
เพราะ
อืม
เยอะจัด
ว่าน้ำหนักไง
ไม่ไม่ต้องไปถึงเกาหลีก็
อืม
ใช
ไม่ต้อง
สามารถ
ครับ
ไปแล้ว
่ใช
คล้องกุญแจได้
เออ่
อืม
ตลาดน้ำ
ค่ะ
มาที่ตลาดน้ำได้
ก็มี
อืม
เลยใช่ไหม
ครับครับแล้วสถานที่แห่งนี้ส่วนใหญ่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปอ่าอย่างต่างชาติอะนะเราไม่รวมถึงคนไทยเอ่อต่างชาตินี่กลุ่มไหนครับ เป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันดับหนึ่งเลยก็จะเป็นชาวจีนนะครับรองลงมาก็จะเป็นเกาหลีอินโดนีเซียเวียดนามรวมถึงคนไทยเราอะครับ
ครับ ชาวจีน อืม อ่าครับ
เรียกว่าเอ อี ซี ตอนนี้ก็
ใช่
เอซีก็ใช่
เปิด ก็ใกล้อะเนาะ
ครับ
ก็มากันเยอะเมื่อกี้
ใช่
ใช่
อืม
ครับ
ค่ะ
พูดถึงเวียดนาม
อืม
แล้วก็ยังมีชาติอะไรอีกนะที่อินโดนีเซีย
อินโด
อินโดนีเซียครับ
เออแล้วก็มีฟิลิปปินส์บ้างอะไรบ้างเนาะ
เขามาเยอะไหมแต่ปีแต่แต่ละปีอย่าง
ครับ
อืมแล้วแต่ฤดูกาลการท่องเที่ยวของเขาค่ะแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยไม่มีฤดูกาลการท่องเที่ยว
กลุ่ม อ๋อแล้วแต่ฤดูอ๋อ อ๋อมา
มาหมด
หายทุกวัน
ตลอด โอ้ยเขามาแค่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เขาก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หายทุกวัน
<laughs> ถูก
เนาะ
ประชากรเขาเยอะมาก
ต้อง
เยอะมาก
เลยนะ
ค่ะ
พูด
เออ
อืม
ถึงป้ายรางวัลแล้วก็ถ้วย
ครับ
ได้
รางวัลตรงนี้กันสักนิดนึงประกาศนียบัตรหรือว่า certificate เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
<laughs> ว่า
เราจะเห็นว่ามีสองใบอ่ะ
ใช่
อ่าครับ
มาสถานที่ท่องเที่ยว international เราก็ต้อง
อ่
ครับ
อย่างนี้นิดนึงนะคะสอง
า
<laughs>
ใบนะคุณผู้ชม
ครับครับ
ใบนี้บอกว่าเป็น top ten best shopping area
ใช่
ครับ
อืม
ใช่ไหม ก็คือในส่วนของสถานที่ช้อปปิ้ง
อืม สถานที่ช้อปปิ้ง
ครับ
อืม
ซื้อของนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่แต่ที่ที่เขาได้ The Best เนี่ยจะเป็นอ่า เป็นที่ ไหนนะสยามสแควร์ค่ะ
อ๋
อ๋อแล้วเราก็ได้
ใช่ครับ
อ
ด้วย
สยามสแควร์
สยามสแควร์เนี่ยจะจะจะได้ตัวนี้ได้ถ้วยก็
อ๋อได้ตัวถ้วยได้
ครับ
คือเป็นชนะเลิศไปแต่ของเราอะติดติดหนึ่งในสิบ
ถ้วยอ๋อ ติดหนึ่งในสิบ
อ่า
อ
ครับ
ครับ
อ๋อนะ
ืม
เราติดหนึ่งในสิบด้วยสถานที่ที่ช้อปปิ้งแล้วก็
เออแหมเราจะ เราจะไปเราจะไปแข่งกับสยามสแควร์มันก็ค่อนข้าง
ก็กระไรอยู่
ตอนนี้เขามา
นะ
ค่อนข้างจะ
เขามานาน
ต้องยอมเขานะ
ใช่
เขาอยู่นานแล้ว
ห้าสิบหกสิบปีแล้วมั้ง
โอ้นี่นี่ก็อ๋อ
อืม
อ่าส่วนถ้วยรางวัลเนี่ย
รูปเหมือนกับนิ้วใช่ไหมนิ้ว
ใช่เหมือนเหมือน
ใช่
โป้ง
เออ
เหมือนเหมือนไลท์เลย
เอ่อสุดยอดเอ่อไล
ไลค์ไง
<laughs>
ท์
กดไลค์นะคะ
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
อืมอืม
จะเป็นควบคู่กับป้ายนู้นนะคะ
ใช่
อืม
ว่าเป็น
คือ
attraction
เวลาเขาประกาศรางวัลนะเขาจะประกาศอันนี้ก่อน Top สิบ
เออ
แล้วเขาจะให้เราขึ้นไปรับรางวัลเสร็จแล้วเขาก็ประกาศรางชนะเลิศก็คือ
อ่า
ครับ
ถ้วยรางวัลตัวนี้
เออ
อื
ครับ
โอ้ยเหมือน
อืม
ม
นางงามเลยเนาะ
ตื่นเต้นม
เหมือนนางงา
เข้ารอบ
าก
มตื่นเต้น
สิบคนก่อนแล้วเราค่อยรู้วันนั้นว่าใครได้จะได้สวมมงอะไรประมาณอย่าง
ตื่นเต้นมาก ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
นี้นะคะ
ค่ะอืม
แล้วทางทาง
มงของเราก็คือเป็นถ้วยรางวัลแบบนี้
ครับแล้วทางผู้บริหารโดยเฉพาะเจ้าของคุณมนัสเป็นเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ โอ้คุณมนัสดีใจมากคุณมนัสกับคุณนกดีใจมาก
อ่าฮะ ครับ
แล้วแล้วก็จะกลายเป็นคนขาวผ่องเป็นยองใยขึ้นมาทันที
ค่ะ <laughs> อื
<laughs> ทีมทีมงานนี่คุณมนัสต้องขู่แล้วมั้งทีมงานต้องรักษาคุณภาพไว้ให้ดีอะไรอย่างนี้
ม มาค่ะอืม
นะมีการข่มขู่กันบ้างไหมคะ
ไม่ไม่เลยไม่เลย
อ๋อไม่นะคะโอ้ใจดี
ตอน ตอนที่ได้รับรางวัลมาเนี่ยทางผู้บริหารเขาก็
อืม ครับ
ก่อนอื่นเลยเขาขอบคุณพนักงานก่อนเลย
เอ
นะ
ครับ
นะถ้าไม่มีพนักงาน
อโอ้น่ารักนะ
ใช่ถ้า
ไม่มีวันนี้
เออใช่
ไม่มี
ใช่
นะ
ใช่
รวมถึงผู้ประกอบการ
พนักงานแล้วก็ผู้ประกอบการ
อืมครับ
อ่า
ใช่เพราะว่า นอกจากพนักงานเราเนี่ยก็ผู้ประกอบการเป็นส่วนสำคัญอย่างมากเพราะ
ครับ
ใช
อืม
เขาคือผู้
ครับ
่
ที่ให้บริการโดยตรงกับ
คือด่าน
นักท่อง
ครับ
ด่าน
เที่ยว
ใช่ใช่
แรกเลยที่
ถูกต้องถูก
ประชิดไง
อ่า
ใช่
ต้องค่ะ
พบปะกับ
ที่นักท่อง
ถูก
เป็นด่าน
อ่านักท่องเที่ยว
ต้อง
หน้าต้อง
เลย
ใช่
อืม
เออ
ประชิดแบบ
ครับ
ครับ
คนที่เข้ามาหาที่กินที่เที่ยวที่
ใช่ ที่ช้อปปิ้งห้องน้ำ
อ๋อ
การพูดคุย
อยู่ไหนอะไรเงี้ยผู้ประกอบ
ใช
การยิ้มแย้มด้
การถูก
่ใช่
วยนะหลายๆอย่างนะ
ต้องค่ะใช่
คือผู้ประกอบการจะให้ความร่วมมือเป็นอย่าง
ครับ อืม
เป็นอย่างดี
ดีเลยอะครับ
ครับ
เลย
ตอน
ครับอืม
ค่ะทุกร้าน
ตอนนี้มีผู้ประกอบการอยู่ในตลาดน้ำประมาณเท่าไหร่กี่
มากน้อยนะ
โอ้มากกว่าสามร้อยร้าน
รายอะคะ
สามอืม
ค้าค่ะคือมัน
โอ้
อืม
จะมีร้านค้าที่เป็นร้านแบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นร้านค้าเรือพายด้วยแล้ว
ค่ะ อ
ครับ
ก็เป็น
เออ
่า
ที่เขาเรียกว่า kiosk เนาะเป็นเหมือนรถตุ๊กๆคันเล็กๆ
อ่าฮะ
อ่า
ครับ
เหมือนเหมือน
อ่า
เป็นเหมือนรถเข็น
เออเหมือนรถเข็น
คือมันต้องมี
นะครับ
คันเล็กๆอะไรเงี้ย
คือต้องต้องบอกนะว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยถ้าไม่มีกิมมิคหรือว่าไม่มีจุดขายอะไรเนี่ยนะ
อืม
มันยากนะเ
ครับ
ใช่
พราะปัจจุบันเนี่ยคนพยายามมองหาจุดขายของตัวเองว่าฉันจะทำ
อืม
อืม
ยังไงให้ลูกค้าเข้า
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดแบบธรรมดาธรรมดาไปเนี่ยมันก็ยากที่จะทำให้นักท่องเที่ยวติดใจได้เนาะแต่ที่นี่นี่เขาเหมือนกับเขาสร้างแบบแผนมาแล้วนะ
ครับครับ
ใช่
แล้วด้วย
อืม
ค่ะ
ที่อำนวยด้วยนะคือสถานที่ของเขาได้ได้เปรียบอะพี่ป๋อม
อืม
ครับครับ
เขามีแหล่งน้ำเป็นที่ดินเดิมอยู่แล้วใช่
อ่า ครับ
ครับ
ไหมมันก็
ถูกต้อง
อืม
เลยทำให้
ค่ะเป็นบึง
เฮ้ยมันก็ต้องแบบมีคนบริหารหรือว่าเป็นคนที่คิดน่ะ
อ่า
คิดได้แล้วเอามาผนวกกันแล้วเผอิญคนไทยเราหรือนักท่องเที่ยวทวินหา
ครับ อืม อืม
ชีวิตแบบเนี้ยเรียบๆง่ายๆแบบเนี้ย
อืม ย้อน เหมือนย้อนยุคกลับเข้าไปอ่า
ย้อนยุคอ่ะเออมันบูมมากเลยนะ
นอกจากเอ่อเรือพายที่ที่เป็นสมัยเก่าที่
เฮ้ยนี่เรืออะไรอะคะ
อันนี้เป็น
เป็นทันสมัยด้วย
water buggy ค่ะ
ฮะ
เออ
water buggy เป็น
Water Buggy อืม
ใช่เป็นเหมือน
เป็นเรือขับอะครับ
เรือขับเล่น
ใช่
เหมือน
แต่ไม่ใช่
ไม่ไม่
เอง
เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าที่
ไม่ใช่ถีบนะครับ
แต่อันนี้ไม่ต้องถีบนะ
มันมีเรือแล้วถีบใช่ไหมแต่อันนี้เปลี่ยน
ใช่แต่อันนี้จะใช้อ่า
บังคับ auto
โอ้
ใช่ครับ
ย
เออไฮโซ
เลิศนะคะ
เหมือนขับรถยนต์
พูดอย่าง
ใช
อย่างเงี้ยครับ
นี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยสิ
่
เออ
<laughs> เรือ
อันนี้
อันอันนี้อันนี้จะจะเล่นในในแหล่งน้ำเดียวกันกับเรือ
ห่านไหมสมัยก่อน
ใช่
พายด้วย
ใช่
อ่
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่า
อ๋อ
า
เราจะกั้นไว้เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ
อ๋อเพราะความเร็ว
อืม
ครับ
เขาต่างกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วตอนนอกจากตรงอันนี้มันคือจุดที่โดดเด่นใช่ไหมเรื่องของการล่องเรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ต่อไปเราจะมีการมีการเพิ่มในส่วนของเรือเนี่ยอะไรให้มากขึ้นหรือเปล่า
อืม
จริงๆ ตอนเนี้ยอ่าเรากำลังจะผลักดันให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยอ่าลงเรือตัวพระเอกของเราก็คือเรือ
อืม
ครับ
สะเทินน้ำสะเทินบกใช
อืม
อืมล่งได้ทีกี่คนนะคะ
สามสิบห้าคนต่อลำค่ะซึ่งเรือสะทะสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยเรามีทั้งหมดสี่ลำ
อืม
อืม
อืมซึ่งเราต่อเองทั้งหมดนะคะ
อ๋
ทีมช่าง
อ๋อ
ใช่
เราทีมช่างเรา
อ
ครับ
ต่อเองทั้งหมด
เออ
ซ่อมเองต่อเอง
ครับ
เพ้นเองทาสีเองทุกอย่าง
อืมอืม
อ๋อมีการแสดงอย่างนี้ทุกรอบไหมคะเนี่ย
เลย อันนี้จะเป็นเฉพาะอันนี้จะเป็นเฉพาะกิจค่ะเพราะว่าวันเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเนาะเรามีงานแถลงข่าว
เป็นการแสดงชุดใหญ่
อ๋
อืม
ครับ
ใช่เราก็เลยมีพิธีริ้วขบวนบวงสรวงพญานาคทางน้ำ
อ
อ๋
ค่ะ
อ๋ออ่ะอันนี้ไม่เคย
อ
อืม
มีโชว์นี้มาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคย
อันนี้
ค่ะ
ครับ
จัดเป็นครั้งแรก
ใช่
ใช่ครับ
เราเราโชว์กันเองหรือว่าเราไง
อันนั้น ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเราประดิษฐ์
จะมีทีมนักแสดงของเราอยู่แล้วอะ
จะมี ใช่ทีมนักแสดง
อ
ครับ
ใช่ค่ะ
อื
ืม
อืมจะมีทีมนักแสดงทีมนางรำแล้วก็นักดนตรี
มครับ
แล้วก็สร้างหน้าขึ้นมาใหม่เลย
อืม
ใช่ถูก
ใช่ครับอันนี้
ใช่ไหม
ต้อง
คือ
เพราะดูแล้วยังงามงดอยู่เลยนะ
ถูกต้อง
โอ้นักท่องเที่ยว
คะ
ค่ะ
ที่ไปวันนั้นก็ถือว่าได้
ได้ดู
ได้ดูใช
กำไรเลยนะ
ได้กำไ
ใช่ครับ
นะได้เอ
รใช่
นี่จะเป็นนักดนตรีของเรา
อ ครับ
เออนะ
จะเป็นวงดนตรีไทยประยุกต์อะค่ะ
อืม ครับแล้วการ
แล้วแล้วแบบ
อืม
แสดงแบบนี้อย่างอื่นๆเนี่ยมีมีให้ได้ชมไหม
มี มีการ การแสดงมีทุกวันค่ะจะมี
ครับ
ครับ
อืม
จะเป็นการแสดงอ่าเล่นดนตรีสดเนาะเป็นวงดนตรีไทย
ครับ
อืม
ประยุกต์แล้วก็
ครับ
มีมีทุกๆต้นชั่วโมงมี
อืม
ครับ
การแสดงลงเรือด้วยทางน้ำ
อ๋
อืมอืม
ค่ะแล้วก็มีมวยทะเลด้วยทุกๆวันวันละสองรอบ
อ อื
อืม
ม
อืม
แล้วนี่นี่อาคารนี้สร้างใหม่หรือว่าของเดิมนะคะ
ครับ
ถูกต้องค่ะนี่เป็น
อันนี้คือเฟสใหม่ใช่ไหม
ใช่โซนที่เราสร้างใหม่ที่
อืม
อ๋อ
เห็นอยู่นี้จะเป็นศูนย์อาหารค่ะศูนย์อาหารนานาชาติ
ค่ะ อ๋
อ๋อ
ใช่
อนะโอ้พญานาคก็ถ้าเปรียบเทียบกับคนจีนก็คือมังกรอะเนาะ
อืม ใช
อื่
ค่ะ
เออนะมันก็
มอืม
อืม
แบบเหมือนสอดคล้องกันอะวัฒนธรรมไท่ยจีนของเราผู้
ใช
ครับ
ประกอบการในนั้นเขาเขารู้สึกยังไงกับรางวัลนี้บ้าง
พอพอได้รั้บแล้วพอพอได้ได้ยินข่าวว่าเราได้รับ
โอ ย เขา ใช่
อืม
รางวัลนี้
ขึ้นค่าที่เลยไหม
เขาก็รู้ เออ
เออ
ไม่ไม่ค่ะคือคือเขา
อันนี้แซวค่ะขึ้นค่าที่เลยไหมนี่สถานที่เราได้รางวัล
คือคือยังไม่ได้จัดงาน
เอ๊ะเพชรพูดอะไรไป
<laughs> คือเขาก็รู้สึกแบบรู้สึกดี
ครับ
ใช
กับกับเรา
อ่า
่
มากเลยนะเพราะว่า
เอาลดค่าที่เราจะลดค่าที่ไหม
คือคือก่อนก่อนที่จะวันที่จะจัดงานแถลงข่าว
<laughs> เดี๋ยวเราจะมีการเลี้ยงขอบคุณผู้ประกอบการด้วยอื
ผู้ประกอบการคือแบบ
อืม
ม
รู้ข่าวเร็วมาก
ครับ
เออ
คือเขาจะ follow ตลอดนะครับเรื่อง
อืม
อืม
เรื่องของรางวัลพวกอะไรอย่างเงี้ยเขา
ใช
ครับ
จะแบบ
่
รู้ sensitive ของสถานที่ของเขา
คือ
อ่
มาก
ใช่แล้วทางผู้บริหารเนี่ยเขาก็
าอ่า
มีความประสงค์ที่อยากอยากที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความรู้สึกภาคภูมิใจกับเรา
อ
ครับอื
อืมเพราะว่าไม่
ืม
ม
ใช่แต่พนักงาน
ครับ
ครับ
บุคลากรของตลาดน้ำเท่านั้น
อืม ครับ
อืม
ผู้ประกอบการมีส่วนเป็นอย่างมาก
อื
ครับ
อืมนะต่อ
แล้ว
มครับ
ไปก็คงมีพิจารณา
ก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณไปถึงอ่าเมืองพัทยารวม
เมืองพัทยา
ครับ
ถึงการท่องเที่ยวแห่ง
อืม
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไท
ประเทศไทยด้วย
อืม
ย
ครับที่มี
อืม
ครับ
ส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์
ครับ
ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยว
ค่ะ
อืม
ได้เข้ามาใช้บริการนะครับ
แล้วแล้วเมืองพัทยาได้ได้แสดงความยินดีอะไรกับเราบ้างไหมครับ
อืม
ก็คือ
ที่ที่ได้รับรางวัลนี้มา
ค่ะก็ในในวันที่หกที่ผ่านมาเรามีการแถลงข่าวท่านรองรองนายกรณกิจอะค่ะก็
ครับ ครับ อืม ครับ
อืม
ไปร่วมงานแถลงข่าวกับเราด้วยแล้วทาง
อืม
อืม
ผู้บริหารเนี่ยก็จะ นำถ้วยใบนี้ไปมอบให้กับเมืองพัทยา
ครับ อื
ครับ
อืม
ม
ด้วย
ครับ
อืมอ๋อถ้วยนี้เดี๋ยวจะไปไว้ที่โน่น
เนื่องจากว่าเป็น ถ้วย ใช
ค่รับ
ไม่ทำก๊อปปี้ไว้ซะหน่อยเหรอคะ
ค่ะ โอ้ยเรามีแบบจำลองไว้แล้ว
ทำไว้แล้วครับ
อ๋อ
ตัว
คือแบบใหญ่
ใหญ่กว่า
เท่าคนเลย
มาก
ใหญ่กว่า
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่า
อ๋อโอเคจัดไปจัดไป
โอ้ ว่าทำเร็วนะ
ใช่ครับเร็ว
ทำเร็วค่ะ
โอ้ยของแบบนี้
มากใช้
ครับ
ช้าไม่ได
เวลาหนึ่งวัน
เออ
้นะเหล็กกำลังร้อนพี่ป๋อมต้องตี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 แล้วขึ้นรูปทันทีเลย
ครับครับ
ทีมช่างเราสุดยอด
นะ ใช่ไหมเออนะแต่ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวพัทยา
ครับครับอืม
ใช
ด้วยที่ว่า
่
ได้รางวัลโหวตมาจากคนจีนนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขารักเมืองไทยแล้วรักพัทยามากเลย
ม
ไม่แล้วก็ต้
นะ
าก
องขอบคุณผู้ประกอบการอย่างที่ทั้งสองท่านได้บอก
เออใช
ใช
ไปนะครับ
่
่
ว่าเขา
ค่ะ
พ่อค้าแม่ขายในนั้นเนาะ
รักษาคุณภาพอ่า
จริงๆค่ะ
เออ
ใช่ไหมเขาให้การต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใส่การพูดจาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่ง
ใช อืม
ภาษาด้วยภาษาจีน
สำคัญ อ่า
ผู้ประกอบการ
อืม
ครับ
ที่ตลาดน้ำเราเนี่ย
พูดจีนได้
ครับ
พูดจีนได้เกือบทุก
เกือบ
อ๋
ร้าน
ทุกร้าน
โ
อือหื
เลย
อ
หไม่ต้องห่วงเลย
อ
ครับครับ
นะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เข้าถึงง่ายไงแล้วคนจีนเนี่ยเขาเขารักคนไทยนะอันนี้อันนี้ฟังมาอันนี้ดูในเว็บเพจอะไรพวกนี้ก็จะมีแบบนักวิชาการเขาบอกว่า
อืม ครับผม ครับ ครับ
คนจีนเนี่ยเขาเห็นคนไทยเนี่ยเจริญเขาไม่งั้นเขาจะเรียก
อืม
อืม
ประเทศไทยว่าไทกัวเหรอ
อ่า
ใช่
ไท
ใช่กว่า
ใช่ใช่ใช่
กัวคือแบบว่านะเป็นคนดีเป็นคนที่แบบดูยิ่งใหญ่ใหญ่โตมีอารยธรรม
ยังยัง อืม
อืม
คนจีนสมัยโพ้นทะเลเขาต้อง ล่องเรือสำเภามาพึ่ง
อื
ครับ
พระบรมโพธิสมภารที่เมืองไทย
ม
เขาก็จะแบบเทิดทูนเมืองไทยมากๆเลยว่าเป็นสถานที่ที่ทำให้เขาเนี่ย
ครับ อืม เจริญ
เจริญแล้วก็ได้ประกอบอาชีพ
อ่าครับ
อืม
คนรวยทั้งนั้น
อ่าใช่ครับ
จีนในเมืองไทยนี่หุ้ยเศรษฐีทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
ครับไม่แล้วที่สำคัญคือคนไทยคนจีนอ่าก็เรียกว่าเป็นพี่น้องกันเชื้อสายค่อน่ข้างที่จะดูแลวอาจจะเชื้อสายเดียวกันว่างั้นเถอะนะหลายหลายคนปัจจุบันนี้เออนะอ่าอย่างผมก็มีตาเป็นคนจีนเหมือนกัน
อืม ใช อืมนะก็มีเชื้อสายกันทุกคนล่ะ อืม อืม
อืม
อ่าก็ได้กลายมาหน่อย
เออ เรือมีใกล้อ่ะอันนี้อันนี้แต้จิ๋วนะคะอันนี้แต้จิ๋วนะเออ
แต่แต่ว่าไม่รู้ไม่รู้จีนอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
นะเออนะคะก็มีบ้างที่จะพูดกันเล็ดลอดอุตส่าห์ไปเรียนจีนกลางมาลืมหมดแล้วค่ะได้ไทกัวเนี่ยแหละ
อ่าครับ อืม อ่าครับครับ อ่าเวลาสุดท้ายแล้วครับอยากจะให้ทั้งสองท่านได้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนชาวเมืองพัทยาบ้างแล้วก็จะอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษอะไรยังไงบ้างไหมครับอ้าวที่คุณจินก่อนละกัน
ครับก็อันดับแรกนะครับต้องขอฝากประชาสัมพันธ์ถึงนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ทางตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาของเรานะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ
อืม
ก็นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วของเรายังเป็นแหล่งของการเรียนรู้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอฝากขอบขอบพระคุณไปถึงเมืองพัทยารวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวชมที่ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับตลาดน้ำสี่ภาคของเราตั้งอยู่บนถนนบนถนนสุขุมวิทนะครับทางไปสัตหีบนะครับอยู่สุดเขตเมืองพัทยานั่นเอง
ค่ะ
ครับ
เปิดทุกวันนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ที่สำคัญคนไทยเข้าฟรีครับ
อ่าครับครับอ่าคุณบีครับ
อ๋อคนไทยเข้าฟรีนะอ่าคุณบีค่ะ
ก็อย่างที่ว่าเนาะกะกว่าจะได้รางวัลมาก็ยากแล้ว รักษารางวัลไว้ในปีหน้ายากยิ่งกว่า
อื
อ่าครับ
<laughs> แต่ยังไงก็สิ่งอื่นที่อยากจะขอบคุณเลยก็คือขอบคุณผู้ประกอบการภายใน
ม
อืม
โครงการตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาของเราทุกท่านเลยที่ให้บริการสร้างความประทับใจให้ลูกค้าของเราเนี่ยสูงสุดเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
อืม
แล้วทางตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาของเราเองเราก็จะรักษามาตรฐานของ
ครับ
ค่ะ
เราไว้ แล้วก็เราต่อไปเราก็จะปรับปรุงพัฒนา
อืม
อืม
สินค้าและบริการของเราเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างความประทับใจสูงสุด แล้วก็
อืม
อืม
ปรับเปลี่ยนไปตามตามตามให้มันทันสมัยมากขึ้นเนาะ
คือจะมีการ คือจะเหมือนกับว่าคนที่เข้าเคยเข้ามาแล้วเข้ามา
อ่
ใช่
อีกก็
า
จะไม่เจออะไร
จะได้เจออะไรใหม่ๆอ่
อ่าใช่
ซ้ำๆใช่ค่ะ
า
ใช่มีมีอะไรแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา
เราจะพัฒนา ใช
อ่า
เพราะ
่
อ่า
เนื่องจาก
จะพยายาม
ค่ะ
ว่า
หมุนเวียนหมุนไป
ถูก
ของสถาน
เรื่อย
ต้อง
ครับ
ที่แห่งเนี้ย
อืม
อืม
คือจะมีความหลากหลายในด้านของ
ครับ
ๆอืม
อืม
วัฒนธรรม
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวที่ที่มาเที่ยวเคยมาเที่ยวแล้วกลับมาแล้วมาเจอสิ่งใหม่แปลกใหม่
ครับ อ่าครับ อ่า
ครับ
จะได้ไม่
อืม
ครับ
ซ้ำซากจำเจอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมนะ
อืม
ครับอืม
คะเอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะทั้งสองท่านค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะคุณณัฐวัฒน์กุลพงษ์พาณิชย์แล้วก็คุณอิสราพรสินสุวรรณฉัตรค่ะเจ้าหน้าที่โฆษณาและประชาสัมพันธ์ตลาดน้ำสี่ภาคสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ยินดีด้วยครับกับรางวัลนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวเมืองพัทยาบ้านเราด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลดีๆแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ของเมืองพัทยานะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากถึงผู้ประกอบการต่างๆนะครับ
ค่ะ
รักษาคุณภาพของคุณไว้นะครับเพื่อในปีหน้าจะได้รับรางวัลแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับ Morning Voice เช้าวันจันทร์ที่แปดมิถุนายนวันนี้เราสี่คนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ